ทานไฟเบอร์กันนะคะ น้ำผักเขียวๆนี่แหละค่ะ ชงนะคะ แล้วก็ดื่มค่ะ และมีนี่เลยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ใครที่มีเรื่องของไขมันคอเลสเตอรอลปรับสมดุลนี่เลยนะคะ สองเม็ด แล้วก็ไฟเบอร์ เราสามารถทานแยกได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบ เอาแบบรวดรวบรัดตัดความก็ใช้เทคนิคแบบนี้ก็ได้ทานพร้อมกันไปเลยนะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองกันนะคะ เติมสีเขียว แล้วก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น คุมหิวอิ่มนานแล้วก็เคลียร์ลำไส้ของเรานะคะ ปรับสมดุลของเราด้วย ใครที่ อยากจะทานก็ไปที่แอปพลิเคชัน droprich ได้เลยนะคะ ทุกคนเป็นลูกค้าไปช้อปปิ้งได้ และใครที่อยากจะสร้างรายได้ ก็สามารถมีแอปอยู่ในมือถือแชร์ สามารถสร้างได้ กินก็ประหยัดแชร์ก็สร้างรายได้ ที่แอปพลิเคชัน droprich นะคะ แอปช้อปปิ้งที่สร้างรายได้ รวมกลุ่มอาหารเสริมความสวยความงามอยู่ในแอปไปกดไปจิ้ม และก็ใครอยากจะเรียนรู้ก็มีกลุ่มให้ฟรีๆนะคะ ไปเรียนรู้เอาค่ะ ไปจดไปหากลุ่มเรียนรู้ได้